จารย์ฮากระจายเรื่อง EP นี้ครับจะไปพูดถึงประเด็นของอเลฮันโด กานาโชดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยเกี่ยวกับพฤติกรรมความโอ้อวดหลังจากที่เขาเนี่ยไปตอบกลับแฟนบอลรายหนึ่งด้วยความโอหังผมเองเข้าใจดีครับการโดนต่อว่าการโดนยั่วยุมันยากต่อการหักห้ามใจไม่ให้ตอบโต้ขนาดไหนแต่สิ่งที่กานาโชทำครับมันไม่ดีต่อภาพลักษณ์เอามากๆถ้าวันใดวันหนึ่งเขาล้มขึ้นมาเนี่ยมีคนรอเหยียบซ้ำอยู่แล้วเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับ PAOK ในศึกยูโรปาลีกกานาโชครับกำลังเดินไปแจกลายเซ็นไปถ่ายรูปกับแฟนบอลที่มารออยู่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่มันมีแฟนบอลรายหนึ่งครับพูดในเชิงบ่นเชิงแซวว่านี่พวกขอให้จ่ายบอลเนี่ยให้มันดีๆหน่อยนะยิงประตูให้ได้นะเพื่อนและขออีกอย่างจับบอลแรกให้ดีด้วยล่ะเมื่อกานาโชได้ยินเช่นนั้นครับก็เลยสวนกลับไปว่าแล้วทำไมพี่อ่ะไม่ไปเล่นเองเลยล่ะดูจากคลิปต้นเหตุเนี่ยกานาโชพูดเสร็จก็เดินไปครับไม่มีการทะเลาะไม่มีการต่อความยาวสาวความยืดเหมือนเป็นการตอบกลับแฟนบอลหิวแสงให้รู้สึกหงายเงิบไปแทนอย่างไรก็ตามครับมันกลับมีกระแสตีกลับครับเพราะว่าแฟนบอลหลายคนไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต่อให้คุณครับจะโดนยั่วยุจะโดนแซวมากแค่ไหนแต่การวางตัวในฐานะนักเตะมืออาชีพเนี่ยมันต้องดีกว่านี้ที่สำคัญครับกานาโชเองเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยเข้าตาแฟนบอลสักเท่าไหร่ครับจังหวะที่ควรให้เพื่อนดันไปเลี้ยงพอจังหวะที่ควรจะจ่ายก็ดันจ่ายไม่ตรงเพื่อนมีโอกาสยิงประตูก็ยิงทิ้งยิงขว้างอย่างนัดที่เสมอกับเชลซี 1-1 นะครับก็มีช็อตที่เขาเนี่ยเสียบอลแต่ไม่ยอมวิ่งไล่ถึงขั้นที่กาเซมิโร่เนี่ยไปวากใส่ด้วยความโมโหเลยครับดังนั้นเนี่ยคำพูดของกานาโชที่ตอบกลับแฟนบอลมันเลยย้อนเข้าตัวครับถ้าคุณโชว์ฟอร์มดีอยู่แล้วเนี่ยคงไม่มีใครว่าแต่นี่ครับฟอร์มการเล่นมันไม่เข้าตากลับมีเรื่องให้แฟนบอลเนี่ยปวดหัวเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าการตอบโต้นะครับในฐานะนักเตะมืออาชีพเนี่ยมันมีหลายรูปแบบครับคุณจะเลือกยิ้มให้ก็ได้คุณจะเลือกเพิกเฉยไปก็ได้บางทีเนี่ยถ้าแสดงออกแบบนี้เนี่ยเรื่องมันอาจจะเงียบไม่ได้เป็นกระแสครับแต่พอกานาโชแสดงออกด้วยความปากแซบแบบนั้นครับมันเลยกลายเป็นประเด็นทันทีพร้อมกับถูกตั้งฉายาด้วยนะครับว่าเป็นพ่อนิว CR7 ครับหลายคนครับแย้งว่าก็แฟนบอลคนนั้นเนี่ยมันมาด่าก่อนจะให้ตอบกลับไปว่าได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านอย่างนั้นหรือกานาโชก็แค่กวนตีนกลับไปก็แค่นั้นซึ่งผมเข้าใจได้ครับผมว่าทุกคนเนี่ยมันมีความกวนตีนอยู่ในตัวผมเองก็มีเพื่อนๆหลายคนก็เชื่อว่ามีอยู่แล้วครับแต่สถานะของกานาโชเนี่ยมันผิดกันครับกานาโชเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งณตอนนี้นะครับทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นอยู่กานาโชครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงครับเป็นคนที่สื่อและแฟนบอลเนี่ยให้การติดตามมากพอสมควรกานาโชไม่ควรลืม passion ครับในวันที่เขาเนี่ยถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ไม่ควรลืมความหิวกระหายที่เขาต้องการมาช่วยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแค่ไหนเมื่อถึงวันนั้นนะครับถ้ากานาโชเนี่ยแสดง passion ออกมาต่อให้คุณฟอร์มแย่ครับก็จะมีคนมา support คุณแต่ถ้าวันไหนครับที่คุณทำตัวไม่น่ารักยังมีความยะโสโอหังมันก็เหมือนกับว่าวันใดที่คุณพลาดเนี่ยก็จะมีแต่คนมารอซ้ำเติมคุณมันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายครับกับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างปอล ป็อกบา เจสซี่ ลินการ์ด เมมฟิส เดปายซึ่งสนใจสิ่งภายนอกเนี่ยมากกว่าภายในสนามแต่กานาโชยังเด็กครับยังมีเวลาเรียนรู้อะไรอีกมากมายว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำและผมเชื่อว่าเวลา กับประสบการณ์ครับจะทำให้การ์นาโชเรียนรู้และแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับและนี่คือเรื่องราวครับของจารย์ฮายใน EP นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้จารย์ฮายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ